สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าการเปิดตาดอก จะเป็นตาดอกหรือเป็นตาใบสาเหตุมันอยู่ตรงนี้นะครับการให้น้ำนะครับช่วงที่เรากักโศกกักโศกนี่ที่มันเป็นไข่ปลาตาปูนี่นะครับอ่าถ้าเกิดเราอ่าให้น้ำไม่สัมพันธ์ให้น้ำมากไปแทนที่จะออกมาเป็นตาดอกก็จะเลี้ยวเป็นตาใบตามผมมาดูนะครับ ท่านผู้ชมไหมครับนี่นะครับ ช่วงที่เป็นไข่ปลาตาปูอยู่นี่ อ่าเราก็มั่นใจว่าจะเป็นตาดอกเราก็อัดน้ำเข้าไปพออัดน้ำเข้าไปเนี่ยมันมาแล้วครับนี่ นี่คือตาตาดอกนะครับแต่ไอ้พวกนี้มันจะเลี้ยวเป็นตาใบนะครับพอตาใบมันจะเลี้ยวออกมาแบบนี้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่ถ้าแหลมๆแบบนี้ตาใบแน่นอน ไม่ใช่ตาดอกแล้วนะครับนี่คือตาใบนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมที่ คิดที่จะเอาตาตาดอกนี่ไหมครับเนี่ยว่าจะเป็นดอกหรือเป็นใบ น้ำนะครับควรจะงดน้ำ เพื่อให้เดินออกมาเป็นเหยียดตีนหนูสักหน่อยหนึ่งแน่ๆแต่ต้องให้น้ำเหมือนเดิมนะครับขาดน้ำก็ฝ่อนะครับแต่ให้น้ำพอชุ่มอย่าให้จนฉ่ำนะครับให้พอชุ่ม แล้วพอออกมาเหยียดตีนหนูแน่ๆนะครับการเหยียดตีนหนูเนี่ยถ้ามันเป็นเหยียดตีนหนูออกมาเป็นตาดอกแน่นอนนี่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดให้น้ำมากจากตาดอกก็จะกลายเป็นตาใบ จะเสียโอกาสในการทำดอกนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ